คบกับแฟนประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
อืม
ซึ่งทางครอบครัวของเขาก็คือไม่สามารถยอมรับเราได้ที่เราเป็นทอม
ค่ะ
เขาก็กีดขวางทุกวิถีทาง แต่ว่าผมก็ทน เรารักกันมากอะครับก็ยังแอบคบแอบเจอกันอยู่
ค่ะ
เดือนนึงเจอครั้ง สองเดือนเจอครั้ง เพราะว่าเจอกันยากมาก ผมคิดว่าถ้ายังเป็นอยู่แบบเนี้ย ถ้ายังเป็นทอมอยู่อะ ทางครอบครัวเธอก็จำเราได้อยู่อะ
ค่ะ
โอกาสที่เราจะเจอได้ง่ายขึ้นมันก็ไม่มีผมก็เลยตัดสินใจข้ามเพศแล้วนะ
ค่ะ อะ ถ้าพูดตรง ๆ เป็นผู้หญิงรักหญิงไม่ได้ เราจะเป็นผู้ชาย
ใช่ จนกระทั่งเขามีคนอื่น ซึ่งตอนนั้นผมก็คือแบบช็อกอะพี่ ที่ผ่านมาเราก็ทำเพื่อเธอมาหมดแล้วอะ เรายอมข้ามเพศของเราเองเนี่ยเพื่อเราสองคน เธอก็โอเคแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงทำแบบนี้
อืม
ทุกวันจันทร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่